ตอนนี้เราอยู่กันที่ตึก 12 นะครับผมชั้น 4 นะครับผมมาดูห้องนะครับไปดูห้องแรกกันเลยครับ ห้องนี้เลยครับ 344/122 ครับก็มีเหล็กดัดนะครับมีมุ้งลวดนะครับผม ประตูนะครับผม กระเบื้องนะครับ โอเคนะครับ ห้องเพิ่งทาสีใหม่นะครับ โอเค ไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำก็ไม่รั่ว น้ำก็ไม่รั่วนะครับ ด้านหลังมีตะแกรงเหล็กนะครับ โอเค ขออนุญาตเปิดไฟนิดนึงนะครับ อ๋อโอเคไฟติดครับผม ไฟติดทั้งสองดวงนะครับ ในห้องน้ำก็ไม่รั่วนะครับ สุขภัณฑ์อะไรต่างๆ โอเคนะครับล้างได้นะครับนี่ มีเบ้าตรงนี้ที่แตกนะครับ โอเค อันนี้ห้องที่หนึ่งที่เรามาดูกันนะครับ โอเคขออนุญาตไปไหนพี่นะ ไปวิ่ง ตอนนี้มีมิเตอร์น้ำนะครับ กระจกไม่แตกครับ โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ มาต่อกันห้องที่สองนะครับผมอยู่ตึก13นะครับผม ชั้น4นี่เลยนะครับผมนี่ ชั้น4นี่เลยนะครับ หมายเลขห้องนี้นะครับ345ครับ131ครับ นี่ครับ ก็ปูกระเบื้องแล้วนะครับผม กระเบื้องทั่วบริเวณแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็ปล่อยเช่าอยู่นะครับ เดือนละ 2,000 บาทนะครับไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เก็บสีเก็บอะไรนั่นแล้วนะครับผม ตึก13นี่ก็ด้านหลังก็จะไปติดถนนเมนเลยนี่นะครับ ฝั่งนั้นไปบิ๊กซีนะครับผมไปบ้านเอื้ออาทร ฝั่งนี้ไปตลาดเกรียงไกร นี่ครับ ก็จะมีน้ำรั่วซึมตรงนี้นะครับผมนี่พุ่งออกมาเลย น้ำรั่วซึมตรงนี้นะครับ ไฟก็ติดหมดครับ ห้องมีผู้เช่าเพิ่งออกไปนะครับ ในห้องน้ำก็ น้ำก็ไม่รั่วนะครับ ข้างบนน้ำไม่รั่ว โอเคนะครับ ในพื้นห้องน้ำก็จะมี นะครับตามสภาพนะครับ โอเคนะครับ ห้องนี้จะติดบันไดฝั่งนี้เลยฝั่งบันได นี่ไฟฝั่งนั้นฝั่งนี้โอเคครับ ใช้สีนี้เลย โอเคครับ